ด่วน ทราบพิกัดแล้ว ปลั๊กตัวการสำคัญแฮชแท็กคลับเฮาส์ Toxic เหยียดคนอีสานแฉซุกคอนโดดัง กรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นตามที่อยู่ในคลิปแอปพลิเคชันชื่อ คลับเฮาส์ Toxic พูดจาดูหมิ่นเหยียดหยามคนอีสาน จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในสังคมขณะนี้ ต่อมาชาวโซเชียลได้ช่วยกันตามล่าตัวการคนสำคัญ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหยียดคนอีสาน รวมถึงเหล่าคนดังชาวอีสานที่ออกมาแสดงความไม่พอใจบางรายเตรียมเข้า แจ้งความเพื่อดำเนินคดี โดยล่าสุดโซเชียลได้ทราบที่อยู่ของหนึ่งในผู้ร่วมคนสำคัญในการเหยียดครั้งนี้ หลังพบผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ ปลั๊ก MKF เป็นของนายปลั๊กได้โพสต์ภาพมีข้อความว่า คนที่ชอบเหยียดคนอื่นนี่ แท้จริงแล้วเป็นคนที่น่าสงสารมากกว่าที่จิตใจยังด้อยค่าในความเป็นมนุษย์พร้อมระบุข้อความ อย่าด่าผมเลยครับจริงๆผมน่าสงสารจะตายไม่เชื่อดูโอผมหน่อยทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ทั้งนี้ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าบอกพิกัดหน่อยหน่อยสิก่อนที่นายปลั๊ก จะตอบกลับไปว่าพัมคอนโด ม.กรุงบี